บรมราชชนนีพันปีหลวง ให้แก่ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน มอบในประกาศปีแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ ด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี แปดพันบาท เพื่อตอบสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามกิจกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบสาม กองทุน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดกาญจนบุรี จึงได้จัดพิธีบรมราชชนนีพันปีหลวงแก่กลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งให้โอวาท
ชะแดงอำเภอทองผาภูมิ ลำดับที่สามบ้านเขาแดงหมู่ที่ ลำดับที่ห้า บ้านอำเภอเลาขวัญ ลำดับที่สิบเอ็ด ลำดับที่สาม ลำดับที่เจ็ด ลำดับที่สอง บ้านทุ่งไม้แดงหมู่บ้านไร่โว่หมู่ที่สี่ ตำบลไร่โว่อำเภอ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพลังจิตพัฒนา ลำดับที่ยี่สิบสาม ผมเชื่อมั่นว่า
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ เพื่อสนับสนุนให้หมู่บ้านชุมชนนำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาที่ยั่งยืนสนองพระราชปณิธานที่ทรงต้องนะครับของยาเสพติดซึ่งตรงนี้นะครับก็เรียนว่าพันกันนะครับเกี่ยวพันกันไปทุกอย่างนะครับคงจะ อยู่ที่ความ เข้มแข็งความทุก ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารท่านเศรษฐกิจสังคมนะครับแล้วจุดไหนของหมู่บ้านเป็นว่าส่วนราชการเองนะครับทางจังหวัด แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนกันมันก็จะเกิดความรักความสามัคคีนะครับตามเจตนาเงินพระทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินที่หมู่บ้านได้รับในวันนี้ในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการครับ
ภูมิ สองหนึ่งเชิญครับ ขอเสียง โชคดีครับโชคดีครับนะ
อำเภอที่สองอำเภอไทรโยคครับผม
ที่จากอำเภอไหนครับ
พนมทวนครับ
โอ้โหเจ้าภาพนี่รู้สึกว่าจะเสียงดังเหลือเกิน ปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีวันนี้รู้สึกไม่มีสาวงามเลยนะครับ
อำเภอสัง